แล้วครับกราบสวัสดีชาวพ่อแม่ชาวไทยพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะที่พ่อแม่ที่รักนะวันนี้เนี่ย ผมก็ได้สั่งของจากในเน็ตมานะเขาบอกว่ามันตัวใหญ่มากผมไม่รู้ตัวใหญ่แค่ไหนนะผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะตัวใหญ่แค่ไหน ขอ อุ้ย ใหญ่เลยอ่ะ โคตรใหญ่เลยครับทุกคน ดูดิ ดูดิ จึงใหญ่อะ โคตรใหญ่มาก แปลว่าในนี้มันต้องมีตัวใหญ่นะ เดี๋ยวหาอะไรก่อนนะ โอเคเราก็ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะ ไม่กูไม่ หลังจากที่เราได้ตัดมันไปเรียบร้อยครับตัดข้างนี้ออกนะครับอยู่ตรงนั้นนะเปลือกมันนะ ตัดข้างนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะ ไม้บรรทัดเฮ้ยมันให้ไม้บรรทัดมาทำไมวะ มันใส่เอาไว้วัดว่าตัวยาวเท่าไหร่แล้ว กระไก่
เพียงจะเอาอันนี้นะ
กระไก่ ถุงเปล่า ถุงเปล่าครับทุกคน กรรไกร ถุงเปล่าหมดเลยอะ ได้กรรไกรมาสองอันเฉย เฮ้ย เฮ้ย ในเน็ตมันบอกว่าตัวใหญ่นี่ ดูมันให้ถังขยะจิ๋วมันให้ถังขยะจิ๋ว ในเน็ตมันยังบอกว่าตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอวะ ในเน็ตยังบอกว่าตัวใหญ่นะ ฮะ ตัวแค่นี้ ตัวแค่นี้นะ ถังขยะอีกแล้ว ตัวแค่เนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในเน็ตผมสั่งมาตั้งใหญ่นะ ตัวแค่เนี้ย เงา